สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์ก็ จะมาเล่าให้พี่ๆทุกคนได้ดูนะคะ ที่น้องทิพย์มาทำงานที่ท่าขี้เหล็กนี้มันเป็นยังไงอะไรบ้างเนาะ ก็ ส่วนมากที่นี่นะคะ ส่วนมากที่ท่าขี้เหล็กนี้นะคะ ที่อย่างที่ใครๆก็รู้นะคะ ส่วนมากเขาจะทำงานออนไลน์กันนะคะ น้องทิพย์ก็มาทำงานแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็น้องทิพย์จะมาเล่าเรื่องที่การที่น้องทิพย์ก็ ปกติถ้าน้องทิพย์มากดเงินหรือมาแม่สายก็จะผ่านตรงท่าขี้เหล็กนี้ตลอดนะคะ แล้วก็ ครั้งหนึ่งก็ได้มาเที่ยวท่าขี้เหล็กเป็นการส่วนตัวอยู่นะคะ แต่ก็จะมาเล่าให้ว่าการที่อยู่ท่าขี้เหล็กนี้กับการที่มาเที่ยวมันแตกต่างกันยังไงนะคะ จริงๆมันแตกต่างกันมากนะคะพี่ๆทุกคน และอีกอย่างหนึ่งท่าขี้เหล็กนี้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ น้องทิพย์ก็จะเล่าให้พี่ๆทุกคนได้รู้นะคะ ตอนนี้น้องทิพย์อยู่ที่ดาดฟ้านะคะ ไม่มีใครมาหรอกค่ะ แล้วก็น้องทิพย์จะมาเล่าให้พี่ๆทุกคนได้รู้ว่าท่าขี้เหล็กนี้คือมันเหมือนประเทศไทย เหมือนประเทศไทยเลยนะคะ ที่นี่การใช้เงินก็จะใช้เงินไทยนะคะ แล้วก็การอยู่การกิน หลายๆอย่างนะคะ มันก็คล้ายๆกับ ประเทศไทยเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งส่วนมากที่คนที่นี่ก็ ใช้ภาษาไทยพูดคุยกันโดยตรงเลยนะคะ จะเป็นคนไทยหรือพม่าอะไรก็ตามนะคะ เราก็จะใช้ภาษาไทยเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใช้ว่าทั้งหมดนะคะ แต่ก็ใช้แบบพูดคุยกันสนทนากันอะไรประมาณนี้ก็จะพูดภาษาไทยกันนะคะ ค่ะ ก็หลังจากมาอยู่ท่าขี้เหล็กนี้หลายวันเลยนะคะ แล้วก็ น้องทิพย์ก็ได้เริ่มทำงานแล้วนะคะ เริ่มทำงานเริ่มฝึกงานแล้วนะคะ ก็ ถามว่าทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ ก็เห็นพี่ๆหลายท่านนะคะ ก็เป็นห่วงเป็นใยของน้องทิพย์ น้องทิพย์ก็ดีใจมาก ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนที่น้องทิพย์ลงมา แล้วก็ น้องทิพย์อยู่ที่นี่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลายๆท่านก็เป็นห่วงเนาะ ที่ท่าขี้เหล็กนี้ก็คือเจริญมากแล้วนะคะ สิ่งต่างๆนานาก็จะอยู่ตรงนี้เยอะ น้องทิพย์ก็รู้อยู่นะคะ แต่ว่า จุดประสงค์ของน้องทิพย์มาที่ท่าขี้เหล็กนี้ก็คือมาทำงานนะคะ น้องทิพย์ก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นเลยนะคะ ก็จะมาทำงานอย่างเดียวนะคะ ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็ มาอยู่ที่ท่าขี้เหล็กนี้ก็คือ การที่น้องทิพย์มาอยู่ที่ท่าขี้เหล็กนี้คือแตกต่างกับการที่น้องทิพย์มาเที่ยวมากเลยนะคะ เพราะว่า ตอนที่น้องทิพย์มาเที่ยวอ่ะ เราก็จำกัดเงินมาแล้วนะคะ ว่าเรามาเที่ยวได้เท่าไหร่เท่าไหร่กี่วันอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็อยู่โรงแรมกี่คืนค่าโรงแรมกี่คืนเรา ก็คิดไว้หมดแล้วนะคะ แต่นี่คือ น้องทิพย์มาอยู่ท่าขี้เหล็กแล้วก็มาทำงานที่ท่าขี้เหล็กใช่ไหม มันก็จะแตกต่างกันมาก คือค่าเช่าเราไม่เราอยู่ตอนนี้อยู่กับน้องสาวก็จริงนะคะไม่ได้ออกค่าเช่าค่าอยู่อะไรก็ตามนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปกินอะไรหรือ ไปซื้อของอะไร แพงๆนิดนึงมันก็รู้สึกว่าเราจะ เงินที่เราเตรียมมานี้มันจะอยู่ถึงเดือนไหม ที่เราซื้อเรากินทุกวันนี้เราต้องจ่ายเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ถึงจะพอถึงเดือนอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะแตกต่างความคิดไปมากเลยนะคะนี่แหละที่น้องทิพย์จะอยากจะมาอยู่แล้วก็มาหาประสบการณ์อยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าการที่น้องทิพย์ออกเที่ยวอย่างเดียวก็คือ มันก็ได้ความรู้อยู่แต่การที่เราจะอยู่ใช้อยู่เป็นแบบ คนเดียวปกติแบบเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะก็คือ ที่น้องทิพย์มาอยู่ตรงนี้คือน้องทิพย์ใช้จ่ายอย่างประหยัดแล้วก็ การที่เราจะซื้อของซื้ออะไรซื้อเครื่องซื้ออะไรที่มันไม่ใช่จำเป็นของเราอ่ะมันก็จะคิดมากหน่อยนะคะ อย่างเช่นตอนที่น้องทิพย์มาเที่ยวนะคะ เราอยาก กินอะไรหมูกระทะหมูกระทะสำหรับน้องทิพย์ตอนนั้นก็คือมันไม่แพงนะคะตอนที่มาเที่ยว มันไม่แพงก็กินได้อยู่นะคะแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าตัวละ 200-300 ก็ไม่แพงสำหรับน้องทิพย์นะคะก็ซื้อได้อยู่นะคะ เราจะจ่ายเงินแบบสุรุ่ยสุร่ายนะคะตอนที่เรามาเที่ยวเราก็คือเตรียมเงินมาแล้วอ่ะเราต้องจ่ายให้หมดเราต้องซื้อให้ได้อะไรประมาณนี้เนาะมันหมดแค่นี้แค่นี้อะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเรามาอยู่ที่นี่เรามาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้มันคือแตกต่างกันมากคือ น้องทิพย์ก็ต้องแบบ ประหยัดเงินนะคะประหยัดเงินสำหรับเงินน้องทิพย์ที่เตรียมมาไว้คือไม่อยากจะให้แบบว่าไป เพราะว่าเรามาทำงานเราก็จะคิดไว้ว่า เดือนหนึ่งเราทำงานได้ เท่าไหร่นะคะสมมุติว่าได้เดือนละ 12,000 ใช่ไหมเดือนละ 12,000 ค่าที่อยู่อีกล่ะค่าน้ำค่าไฟอีกล่ะแล้วก็ค่ากินอีกล่ะอะไรประมาณนี้เนาะเราก็จะเตรียมไว้ว่าเดือนหนึ่งเราควรหมดไปประมาณสัก 4-5-6 พันประมาณนี้แหละ แล้วเราจะจัดการเงินนี้ได้อย่างไงอะไรประมาณนี้เนาะมันก็ได้ประสบการณ์ดีมากเลยตอนที่อยู่บ้านก็เราตอนทำไมมาอยู่ที่นี่ถึงจะ จับจ่ายเงินได้หรออะไรประมาณนี้ มันก็จริงนะถ้าเราอยู่บ้านเราก็มีข้าวมีน้ำมีอะไร ใช้แบบ อยู่นะคะแต่ว่ามาที่นี่มันก็ต้อง ซื้อทุกอย่างซื้อแม้กระทั่งแบบน้ำก็ต้องซื้อ ค่าทิ้งขยะก็ต้องซื้อ ค่าน้ำค่าไฟอะไรอีกอ่ะ มันก็แตกต่างกันแต่มาอยู่ที่นี่ก็ได้ประสบการณ์นะคะแต่ก็ขอขอบคุณพี่ทุกคนมากเลยนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะก็จะมาเปรียบเทียบกันแบบนี้แหละที่วันนี้น้องทิพย์ ว่างก็เลยจะมาพูดคุยกับพี่ๆทุกคนนิดนึงนะคะการที่น้องทิพย์มาทำงานที่นี่มันน้องทิพย์อยากจะได้ประสบการณ์แล้วก็ อยากจะเรียนรู้ ในการอยู่ชีวิตคนเดียวเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ ชีวิตของน้องทิพย์ก็ ขอแค่ได้เลี้ยงครอบครัว อยู่สุขสบาย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะมันไม่จำเป็นต้องแบบอยู่แบบหรูๆหราๆอะไรหรอก แต่แค่นี้คือ เราก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะคือเรามาทำงานที่นี่ก็คืองานที่ทำอยู่ก็มันก็คือเป็นงานที่เราทำเป็นอยู่นะคะมันไม่ได้ลำบากอะไรมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ๆทุกคนก็น่าจะเป็นห่วงเรื่องการ เรื่องโรคโควิดนี่แหละ ว่า ที่เขาเรียกว่าอะไร ที่ท่าขี้เหล็กนี้คือมีคนติดโควิดมาใช่ไหม มันก็มีอยู่นะคะพี่ๆทุกคนมีแต่ว่าถ้าเราไม่ไป เจอผู้คนมากมายสุ่มเสี่ยงอะไรแบบนี้เราก็อยู่ได้อยู่นะคะเพราะปกติเราก็อยู่ แต่ในหอแล้วก็ไปทำงานนะคะและอีกอย่างหนึ่งการที่น้องทิพย์จะไปทำงานน้องทิพย์ก็มีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ ผ้าปิดแมสอะไรเตรียมพร้อมอยู่นะคะนานๆคือน้องทิพย์ทำงานตั้งแต่เช้าประมาณ 7 โมงเช้าถึง 7 โมงเช้าถึง ทุ่มหนึ่งอะ12 ชั่วโมงอะทำงานประมาณนี้แหละมันก็เลยไม่ได้ออกไปที่ไหนเลยอยู่แต่ในห้องที่ทำงานอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ มันก็เลยแบบไม่เสี่ยงอะไรมากมายหรอกค่ะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่เป็นห่วงนะคะ นี่น้องทิพย์จะ แล้วก็มาพูดคุยแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะรู้อะไรก็ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาเลยน้องทิพย์อ่านอยู่แต่ว่าน้องทิพย์ไม่มีเวลาตอบเนาะอ่านอยู่แบบเด้งขึ้นมาหรือน้องทิพย์ก็เข้าไปอ่านอยู่แต่ว่าการที่แบบว่าจะไปตอบเรียนโทรศัพท์แบบนี้เราน้องทิพย์ก็เกรงใจเขานะคะเพราะว่าเพิ่งฝึกงานนะคะก็รออีกนิดนึงก่อนนะคะพี่ๆทุกคนเดี๋ยวน้องทิพย์ก็จะ ชินกับงานแล้วก็จะทำตัวปกตินะคะ ก็วันนี้ น้องทิพย์จะมาให้พี่ๆทุกคนดูวิวบรรยากาศใน ที่หอน้องทิพย์ที่อยู่กับน้องสาวนี้ก่อนนะคะ ว่าบรรยากาศที่ท่าขี้เหล็กมันเจริญขนาดไหนเจริญกว่าเชียงตุงขนาดไหนเนาะ ดูกันค่ะ นี่ที่ท่าขี้เหล็กนี้ก็คือเจริญมาก ที่เราเห็นตึกนี้ก็จะเป็นห้องเช่าหรืออพาร์ตเมนต์ให้กับ คนที่มาทำงานกันแบบห้องละ แล้วแต่เนาะแล้วแต่ที่เนาะห้องละ3,500ค่าน้ำค่าไฟต่างหากบางที่ก็ 2,500 3,000 3,500อะไรประมาณนี้เนาะ ทางนู้นก็จะเป็นซอยตะกง พระธาตุซอยตะกงจำลองนะคะ ที่น้องทิพย์อยู่นี่ก็คือเป็นใจกลางเมืองตัวเมืองเลยนะคะ จะเรียกว่าสันทรายเนาะสันทราย ก็จะเห็นรอบๆเลยนะคะ นี่ก็คือสนามบาสนะคะ แล้วก็วิวตรงนี้ก็อากาศดีมากเหมือนกันนะคะ ลมพัดชิวๆมองเห็นดอยชัดเจนเนาะ ค่ะโอเคค่ะพี่ๆทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปน้องทิพย์มาพูดคุยแบบนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยจะได้มีกำลังใจทำคลิป การที่ทำคลิปก็มันก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะก็ต้องตัดต่อคลิปต้องใช้เวลาแล้วก็ทำงาน12ชั่วโมงอะไรประมาณนี้เนาะก็จะพยายาม ทำให้ดีที่สุดเลยงานแค่นี้เองทำได้อยู่แล้วนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย